สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งสวนคุณยายนี่ในน้ำแกง น้ำท่วมหมดละพี่ ป้าป่ากะบ่อยู่
หนูโยนใบกล้วยออกไปแล้ว
เออดูสิเนอะมันบ่ได้อยู่คุณยายคันป่า ของใส่ไก่คุณยายไปเมิดเลยบางผู้ มักทั่วผู้ก็กำลังสิเป็นมากตาย พี่ ตีนำมาหอดพี่มาน้องนันลินมาเร็วๆ พี่ของใส่ไก่คุณยาย มา พาน้องนลินลุยน้ำแล้ว
จะไม่เท่
เบิ่งผู้ของใส่ไก่คุณยายป้าแม่กางเกงแม่เปียกหมดเลย
อาเพลงนักเรียนแหละ
โอ้ย เบิ่งผู้อ๋อตายหมดเลยไปลงลงไปทางนู้นผู้
เอ๊ะ
อืม
เย้
เป็นอนามดเลย โอ้ยตายแล้วปีนี้ท่วมหนักกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วยังบ่ได้ขึ้นมาฮอดพี่เด้อ
เว้ย
อ
กางเกงก็เรียนเปียกหมด
ื ม มึงน้องนลินน้องนลินคัก มึงผู้ป้า เป็น สูญหายหลายแสนบาทที่นี่ฮะ อืม
เบิ่งน้ำวันนี้ไปเล่นน้ำเนี่ย
เบิ่งโลดน้องนลินเพิ่นคัก ทางมากระท่วมนี่เดี๋ยวสิพาจอดเบิ่ง ทางมาท่วมจนหมดเลยเบิ่งโห เบิ่งโหต้นมังหุ่งก็ได้น้ำท่วม
ไปดูดูนะลินื
อ ม
น้อง
ไปไปเบิ่งทางผู้ไปเบิ่งทางผู้
น้องลินจับอะไรอ่ะ
<laughs> น้องนลินเล่นมากหลายน้ำ ป้าเมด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 พี่น้องจ๋า
ไป
เมดกันเลย
ลงได้ไหม
ลงไม่ได้ค่ะตรงนี้มันลึกเดี๋ยวแม่จ๋าพาไปเล่นตรงที่ทางเรากลับบ้านนู่น อืมป่าออกเมดผู้ ลิบปอดเลยพาเขียว ป้ามักถั่วผู้กำลังงาม น้ำท่วมจนหมด โอ้ยของคุณยายตายหมดเลย
มักสัวผู มักสัวผูใช่ไหม
<laughs> มักถั่วเออ
มักสัวผูนะสิน้อง
ถั่วพูลูกถั่วพู
สัวผูเด้อ
อืมถั่วพูคุณยาย นี่มาทางนี้พาป้าลุงไปดูทางนี้ไปน้องนลินพานำไปอ๋อน้ำสะมนิสาบริยูสองมือวันเสาร์กับวันอาทิตย์บ่ได้ออกมาสวนเลยเพราะว่าไปสอบ
นี่เลย
ไปสอบปสนป้าอันนี้ สะน้ำเนี่ยอันนี้
ไม่ใช่สระน้ำสระปลา
อ๋อสะปลา
ไม่ใช่สระ
เบิ่งผู้ ปลาของหาย
น้ำไม่ใช่ไม่ใช่สระน้ำมันต้องเป็นแบบลอยได้อันนี้สระปลา
โอเคอ๋อผู้ บ่ได้อยู่เด้อจ้า
ดู ดูทางนี้ก็ท่วม
จมลิบปอดเลยผู้ มักทั่วผู้แต่เสียดายแท้ อืม ตายหมดเลยเป็นสนามน้ำหมดเลยไปเดิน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 ป้าต้นกล้วยเหลือแต่ยอด
อุ้ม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 
บ่ได้มาสองมือไปสอบกศนอยู่เมืองสกล
แม่ย่ามันเยอะ
เบิ่งผู้ อื
แม่ย่ามันเยอะอ่ะ
ม <laughs> เดินเลยค่ะไม่เป็นไงหรอกผู้ เหลือแต่ทางยาง ทางนี้ก็ยอดต้นกล้วย
ข้างนี้ข้างนี้มันอันนี้แล้วดู
เบิ่งผู้ต้นกล้วยอ๋อ นี่ทางนี้พัดน้ำสะได้ทางนะเออปะตายแล้วต้นกระเจี๊ยบคุณยาย
ดูดู ดูกัน
ทางนี้พัดน้ำสะบัดนี้ สะก็เต็มริบปอด อยู่ได้มืออื่นมือหือนี่เต็มจะเฮ็ดแนวใด
ไม่อยู่ใกล้ๆนะมันเนี่ย
ออกหมดมีแต่ปลาตัวใหญ่ๆอ๋อ เสียหายหลายแสนถ้าปลาสะนี่ออกฮะ ปลาสะนี่ฮะมีแต่โตเป็นโลสองโลสามโลพอได้ปลาเน่นปลาคอฮะ
ไอ้จอดปังปัง
อื
ปลาคอปลาคอตัวใหญ่
มเหลือแต่บงยาง
ปลาคอตัวใหญ่
เออ <laughs> ปลาคอตัวใหญ่ๆอ่ะล่ะ <laughs> อ๋อต้นกล้วยเบิ่งเอาโลดพี่น้องจ๋า โอ้ยตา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 ย บ่เหลือต้นกล้วยกำลังงาม โหต้นกล้วยแตกกอดีแท้ๆ กล้วยน้ำว้ากล้วยหอม ตาเสียดาย
กางเกงลิงเกือบเปียกเลย
เออ
ลินลุยน้ำ
เสียดายเด้ ไปลูกไปเดิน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 โอ
มันจะไป้ได้ไหมล่ะ
ย ไปได้ ทางซ้ายอัน ทางซ้ายกับน้ำทางขวากับน้ำเหลือแต่บงยางน้อยหนึ่งมืออื่นมือหื้อนี่กันลิปปอดนี่เดเนี่ยอ๋ออย่าให้มันลิปปอดเธอเสียดายป่านี่สา นี่บงนี่ท่วมแล้วบงต่ำๆนี่บงยางนี่ไปยางลูก
อุ้ย อ้า
อย่าร้องสิ
จริง
กิ้งกือ กิ้งกือมันหนีน้ำมันเกาะยอดธนรินตกใจ ร้องกวักๆไปเดิน
ลินตกใจร้องกวาก
เออ ป้าป่าสะนี่ออกเสือโอ้ยตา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 ยพี่น้องจ๋า เสียดายอืมมึงโผ
เดินมาได้หรือเปล่าเอ้ย
น้ำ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 
มันมาแล้ว
นี่ดีนี่มันมามันเข้าแล้วนี่บงอัน บงต่ำๆนี่โอ้ เฮ็ดแนวใดบัดนี้ป่าสะนี่ออก
นี่ นี่ตรงนี้ก็ด้วย
เสียดายมังหุ่งอีกมังหุ่งโอ
แม่
้
มาได้
มังหุ่ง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 ขาย สิขายท่านบละบาทเนี่ย โอ้ยเสียดายดิ ร้องไห้งืองือเลยคุณยายเอ้ยอุตส่าห์ทำมาเบิ่งผู้ อืม
ดู ตรงนี้ก็ด้วย
เบิ่งผู้ มากอันนี้กันมักทั่วปีคุณยายกำลังเป็นดอก น้ำท่วมอีกอืม ผู้กระเจี๊ยบกระต่ายล่ะ ป้าไปลูกไปเดินไปทางนู้นเดินไปทางนู้น โอ้ย เสียหายหลายแสนแสนบ่อยู่ละ ลักแสนบ่อยู่ละเสียหายนี่
แม่จ๋านะตรงนี้มันโผล่มาอีกนิด
ก็มันโผล่แหละเห็นไหมเนี่ยมันจะชนกับไอ้นี่คุณยายแล้วเนี่ยมันจะชนกับคลองไส้ไก่คุณยายแล้วเนี่ยอ๋อ ทางนี้สิยางบ่ได้ละทางต่ำๆนี่ ไปลูกไปยาง
เฮ้ยมะเขือ
เออมะเขือโอ้ กำลังงามผักทางนี้เบิ่งผักอีตู้นี่ ผักอีตู้
ผักอีตู่มันลอยน้ำ
<laughs> ผักอีตู้มันลอยน้ำแล้วน้องนรินบอกโอ้ย ตายหมดเพื่อน้ำลดนี่ฮะ มันบวมน้ำ
ตรงนี้ รู้ต้นนี้นี่
เออต้นกระเจี๊ยบต้นเออ
เอ้ยไปจับมะละกอ
อืมอืม
ไปจะดูตรงนี้มันเต็ม
ผักพืชผักกำลังงามโอ้ย
ไปจะมันเต็ม
เอออย่าเสียงดัง
ไปจะตรงนี้มันเต็มแล้ว
<laughs> เว้าเก่งเว้าเก่งพี่น้องจ้าน้องนลิน
นี่นี่นี่
เบิ่งผู้ลิบปลออันนี้ ของใส่ไก่ตัวนี้ อ
มันไม่มีคนรำหน้า
ื ม ดูหนูอันนี้น้ำอูนเข้ามาละนี่
น้ำอูจะเข้ามานี่
อ๋อ
น้ำอูจะเข้ามาให้คนนะ
<laughs>
คนเหยียบนะ
มัดเลยมัดกันเลย
มดเลย ดูดู
เออ
มาล้างเท้าน่ะ
มาล้างเท้ากับน้องนาลีอ๋อหมักบวบกับจมน้ำ
ไหน
นี่ไงลูกบวบนี่ นี่ นี่ลูกบวบจมน้ำนี่
โอ้ยสงสารจังเลย
<laughs> น่าสงสารจังเลย
เอาไปดีดีกว่า
<laughs> โอ้ยตายเมื่อไหร่เห็นบ่หมักถั่วนี่ กำลังเป็นดอกอืมผู้หมักบวบผู้ หมักบวบอยู่ในต้นอัน
จับตรงนี้ก็ได้
กอไผ่ผู้ตายโลดโอ
จับ้
ย
นาลินเป็นคน
อืม
ด้วย
เสียหมดเลยสวนคุณยายบางผู้
ดู นี่
ต้นกระเจี๊ยบต้นนั้นอันนี้
แม่
โอ้ย
ดูครับ
อืมนี่คลองไส้ไก่กับน้ำท่วมปลมปลอ
ไม่ใช่กองไส้ไก่เหรอ
เบิ่งโลดป่าสิปืนออกอืม
กองไส้ไก่
คลองไส้ไก่
ของไส้ไก่
อืม
ระวังตกน้ำนะ
บงหมักบวบยอดหมักบวบ ตายหมดละ บ่เหลือหยังบ่เหลือชีวิตหยังสักอย่าง
มาเดือชีวิตยังในเรือผักนะ
<laughs>
ตรงนี้มันลบ
อืมลกมันไปจังนู้น
มันถึงวิ่งได้เนี่ย
อืมเสียดายของพี่น้องจ๋าเจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า เก็บบรรยากาศสวนคุณยายลิบปลอหมดเลยมื้อนี้บ่เหลือหยังเลย สิอัปเดตให้เบิ่งซุมื้อ คลิปนี้สวัสดีค่ะ